เรื่องประเด็นเรื่องพยาบาลจิตเวชนิดนึงครับพอดีเขาก็สะท้อนมาว่าเขาเป็นส่วนงานใหม่แต่เขาก็ยังขาดคนอยู่เยอะเลยครับแล้วภาระงานเขาก็เยอะต้อง ดูคนในโรงพยาบาลแล้วไม่มีมันไม่มีจิตแพทย์ด้วยอันนี้เรามีแผนยังไงหรือว่ามีการเรียกร้องกับรัฐมนตรียังไงบ้างไหมครับ
ค่ะ คือ คือ คือตอนนี้นะคะ เรื่องของเอ่อ กำลังคนส่วนหนึ่งเนี่ย สภาการพยาบาลเองเนี่ยเราไม่ได้เป็นฝ่ายบริหารนะคะ เพราะเราก็ต้องคุยกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เพราะน้องตอนนี้เนี่ยเรื่องกำลังกำลังพยาบาลทุกด้านนะไม่พออยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง เขาก็มีการขยายงานเนาะ
ครับ
ในเรื่องของการพยาบาลจิตเวชสารเสพติดอะไรออกมา เพราะหน่วยบริการเขาเพิ่มขึ้นไงคะ ยังไงกำลังคนมันก็เหมือนคนอื่นนะคะที่ไม่พอ
อืม
ในเวลาเดียวกันหน่วยงานเขาก็เป็นหน่วยงานเหมือนกับ เอ่อไม่ได้เข้ากับกพที่จะมีความก้าวหน้า
ครับ
ตามลำดับอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น
อืม
ที่ท่านรัฐมนตรีพยายามที่จะ ปรับโจทย์หา solution ใหม่ ก็คือออกจากตรงนี้แหละค่ะ
ครับ
นะคะแล้วจะได้กำหนดเอง
ครับทีนี้ความยากในการผลิตพยาบาลจิตเวชมันมันต้องไปต่อเฉพาะทางอันนี้อันนี้เรากังวลไหมครับ
คือคือเราทำมาตลอดเลยค่ะ
ที่จะได้บุคลากร อ่าฮะ
ในรอบแรกนะคะ เมื่อประมาณสักน่าประมาณสัก เอ่อ สิบห้าปีที่ผ่านมา เนาะเราก็เพิ่งมาทำกรมสุขภาพจิตนะคะเนาะเพิ่มมาเริ่มเพราะว่าเรามีคนสุขภาพจิตเพิ่มเนาะจากเมื่อก่อนมีสามต่อสิบ
ครับ
ตอนนี้มันมีเก้าต่อสิบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะคะก็มีการเพิ่มตอนนั้นกรมสุขภาพจิตเราก็เป็นออกความต้องการกำลังคนเอง ก็ออกแผนมาเองว่าจะต้องมีพยาบาลที่เรียนสุขภาพจิตจิตเวชเท่าไหร่นะคะออกกำหนดเป็นตัวเลขเลยแล้วก็จะต้องเรียนป.โทซึ่งจะเป็นผู้เชี่ยวชาญนั้นเท่าไหร่
อืม ครับ
นะคะซึ่งอันนั้นก็เป็นแผนที่ทำมาอย่างเป็นระบบเลยค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ผลิตตอนนี้พยาบาลจิตเวชป.โทเนี่ยน่าจะเยอะที่สุดนะคะ
อืมครับ
ตอนนี้มาเพิ่มเรื่องสารเสพติดแค่นั้นเอง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น
แต่แต่ทำไมมันยังดูเหมือนไม่เพียงพอครับต้องมีการปรับกรอบใหม่ไหมครับเพราะว่าพอเขาแยกกลุ่มงานเมื่อเพิ่งจะแยกกลุ่มงานเมื่อปีหกหกเองครับแล้วก็กลุ่มงานหนึ่งก็ จริงๆกลุ่มงานอื่นก็จะมีพยาบาลอยู่ห้าคน โอ พี ดีไอ
ก็
พี ดี ก็จะมีมากกว่าหกคนขึ้นไป
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคือตรงนี้เนี่ยมันต้องเป็นยุทธศาสตร์กำลังคนของกระทรวงค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะมันเป็นยุทธศาสตร์กำลังคนของกระทรวงนะคะเมื่อวันนี้พูดกันชัดเลยนะคะว่าการผลิตต้องดูดีมานด์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นท่าน ท่าน ปลัดถึงบอกว่าถึงเราจะผลิตไปในทิศทางไหนเนี่ยก็ต้องมาดูดีมานด์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยจะมีมีการร่วมกันละ
อืม
ในการทำงานร่วมกันนะคะแต่เชื่อว่าในในส่วนของการขยายงานทางด้านบริการของกระทรวงเนี่ย
อืม
มันก็ต้องมีแผน ในการผลิตกำลังคนด้วยซึ่งเรื่องของพยาบาลเนี่ยก็คุยกันกับ
อ่า
คุยกันแล้วอะค่ะเออแล้วก็เข้าใจกันว่าควรจะทำอย่างไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า
ครับครับ อืม
ตอนนี้ระบบสุขภาพก็ต้องไปอยู่ที่เขตบริการอีก
ครับ
เออเรื่องกำลังคนจะไปวางแผนกันที่ในระดับเขต
อ๋อครับครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถ้าคุยกับท่านท่านเอ่อ เอช ไอ ไอ้ผู้อำนวยการบริหารกำลังคนนะคะผู้อำนวยการเขาเขาเรียกนั่นแหละค่ะเกี่ยวกับคนเนี่ยก็จะบอกว่าตอนนี้ข้างบนเนี่ยก็จะให้ทางทางเขตบริการเนี่ยดูว่าประชาชนประชากรโลกเนี่ยกลุ่มไหนเยอะแล้วเขาก็จะมีสัดส่วนของเขาอยู่ว่าควรจะมีพยาบาลเท่าไหร่ควรจะมีคุณหมอเท่าไหร่ควรจะมี
ครับ อาๆ ครับ อื ม อืมครับ อืม
สาขา
ครับ
อื่นๆอะไรบ้างนะคะนะคะ
ครับ ๆ ๆ โอ้
คิดว่าดูค่ะแต่ว่าวันนี้ก็ฟังแล้วเห็นไหมคะว่าการที่เราจะเพิ่มกำลังคนสักคนหนึ่งเนี่ยมันก็ติดไงคะ
อืม ครับ ครับ
มันก็ทำยากนะคะ
อืมครับ
ท่านถึงหาทางออกว่าควรจะเป็นพนักงานให้เรามาจัดการหมายถึงให้กระทรวงจัดการเองนะคะไม่ใช่
ครับ อืม ก็คือออกจากกพ จะตอบทุกโจทย์เลยใช่ไหมครับ?
นะคะ เนี่ยตะกี้ท่านก็บอกว่าขับเคลื่อนนะเดี๋ยวเอ่อตะกี้เห็นบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลอง อาจจะต้องตามดูนะคะ
ได้ครับ ครับ ครับ
ว่าร่างร่างเอ่อพรบที่จะเป็นพนักงานสาธารณสุขเนี่ย เป็นยังไง
ครับ
อย่างเงี้ยนะคะช่วยกันตามดูแล้วก็ก็ช่วยกันสนับสนุนด้วยเพราะพี่ก็คิดว่าในฐานะเราเป็นสภาการแพทย์เราต้องสนับสนุนอันนี้
ครับ ครับ
นะคะการการที่พยาบาลจะต้องเออหมายถึงว่าบุคลากรด้านสาธารณสุขเนี่ย
ครับ
ควรจะได้รับการดูแล
ออก อืม
โดยผู้ผู้ที่ ผู้ที่ใช้งานผู้ที่เป็น ดีมานนะคะ
ครับครับ
ใช่ไหมคะกระทรวงนี่แหละสำคัญที่สุดนะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้ารวมถ้าออกเนี่ยโจทย์มันจะมันน่าจะทะลุทะลวงตั้งแต่เรื่องของกำลังคนการจ้างงานการตอบแทนการดูแล
ครับ
นะคะได้ได้เป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ